นี้เราจะขอ sound check แฟนคลับของวิทยาลัยพยาบาลกันบ้าง
นี่
อ้าว แก๊งเดียวกันกับเมื่อกี้เหรอคะ ใช่ไหมแก๊งเดียวกันเลยเนาะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรเราเชียร์กันได้ ขออนุญาตไฟ follow จับโซนอัฒจันทร์ด้านบนนิดนึงได้ไหมคะ โอ้โห
ไหนขอขอขอดูหน้าคนสวยหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเสียงคนสวยอีกสักทีครับ บอกแล้วว่าที่นี่มีแต่คนสวย
เรายอมแล้วกัน
ครับ
เรายอมแล้วกันนะคะวันนี้เข้ามาเยอะจริงๆ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์แห่งนี้นะคะคุณเปรมคะอย่างที่ได้เรียนไปให้ทราบว่าเขาไม่บอกนะว่าวันนี้เขาจะมาแสดงอะไร เป็นการเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้
ครับ อยากดูแล้วล่ะครับ
อยากดูแล้วเนาะ
อยากดูแล้วครับ
ถ้าอยากดูแล้วปรบมือเสียงดังนิดหนึ่งได้ไหมคะต้อนรับชุดการแสดงวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี สวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานประเพณีอันดี หนึ่งร้อย ปีตรุษจีนนครสวรรค์
โดยนำชุดการแสดงทั้งสองชุด มาเรียงร้อยผ่านเรื่องราว เล่าผ่านบทเพลง ให้ทุกคนได้รับชม การแสดงชุดแรก วิมานเมืองมังกร สวรรค์นครแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ควบคุมการแสดงโดย อาจารย์นฤมล ภานุเตชะ
และชุดการแสดงที่สองแอโรบิกมวยไทย สืบสานวัฒนธรรมชาติ สุขภาพแข็งแรง ควบคุมการแสดงโดย อาจารย์มานพ ศรีชมพู อำนวยการแสดงโดย ท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์สุภาเพ็ญ ปานะวัฒนพิสุทธิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี สวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์
หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมได้
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ณดินแดนที่เจิดจรัสด้วยเลื่อมลายของสายน้ำ ปิง วัง ยม น่าน ทั้งสี่แคว หลั่งไหลเข้าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากน้ำโผนั้น หล่อหลอมผู้คนชนชาติหลากหลายภาษา เผ่าพันธุ์ ผนึกวิถีรวมกัน เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียว
เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโยง นครสวรรค์ดินแดนสุขสันต์มั่นคงรวมเจ้าพระยาไหล ลงไหลส่งเลี้ยงคนทั่วเมืองชื่อเมืองสีแคว งามแท้มีแห่มังกร น้ำบึงกระชอน อุทยานพักผ่อนลือเรื่อง บึงบอระเพ็ดทั่วเขตของน้ำงามเมืองมีปลารสเด็ดลือเรื่อง มีศาลหลักเมืองน้ำชัย ประเพณีแห่เจ้า ที่เราไทยเจียนร่วมใจ เจ้าพ่อเจ้าแม่ยิ่งใหญ่ ใครเนี่ย ร่วมใจ มาเมืองแม่ ทุกทิศทั่วแดนไม่แม้นแด หลวงพ่อศรีสวรรค์นั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ ผู้เมืองสถิตประดิษฐานคุณ ประเพณีแห่เจ้า ที่เหล่าไทยจีนร่วมใจ เจ้าพ่อเจ้าแม่ยิ่งใหญ่ จีนไทยร่วมใจ จัดงานนครสวรรค์เปรียบปานวิมานเมืองแม่ ทุกทิศทั่วแดนไม่แม้นเหมือนแดนวิมาน อุทยานสวรรค์ดังชั้นสวรรค์ประทานดินแดนผู้คน กล่าวขานสวรรค์วิมานเมืองแม่
ลูกหลานชาวนครสวรรค์สืบสานมาจากบรรพบุรุษ ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม การเชิดสิงโต แห่มังกรในประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
สายลมเย็น ริมน้ำริ้วพงรา เมื่อมองจากระยะไหล ลง สะท้อนดวงตะวัน เป็นประกายสีทองเชื่อมโยงชีวิตสมพันธ์ สายนาที แห่งนี้พัดพาเรื่องราวนำความสุขความทุกข์พ้น ผ่าน รินไหลความชุ่มเย็น เติมต่อแรงพลัง ให้ลุกขึ้นมาพร้อม วันใหม่ แม่น้ำสายนี้นั้นคือชีวิต คือลำน้ำแห่งลมหายใจ วังน้ำยม ผสมสีสาย ร้อยรวมใจรวมไว้ด้วยกัน เสียงทอรา ที่ยังเล่าดังกังวาน คอยชี้นำ ระวงห่วงใย ผสม สีสาย ร้อยรวมใจลูกไว้ด้วยกัน แสงภูมิใจ เป็นลูกแม่เจ้าพระยา ต่างสัญญาด้วยใจ ยึดมั่น จะลงตัวหมดใจ ให้ตราบนานแสนนานแม้ จนวัน สุดท้าย ไม่ขอลาจากไกล รักแม่ไปให้นานแม้ ลมปราณสุดท้าย
มวยไทย ภูมิปัญญาไทย มวยไทย ศิลปะการต่อสู้ มรดกล้ำค่าของชนชาติไทย
จ๋าท่าสวยดีว่ะ ไปคิดท่าเลย
สะท้อนสายน้ำ เพื่อสืบสานความยิ่งใหญ่ ของผืนแผ่นดินนครสวรรค์ ให้สมดังคำขวัญที่ว่า เมืองสี่แควแห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ดปากน้ำโพ เลื่องลายแห่งสายน้ำ ยังคงทำหน้าที่ถ่อทอดเชื่อมสายสัมพันธ์ ในการต้อนรับทุกดวงใจผู้มาเยือน ด้วยมิตรไมตรีที่อบอุ่น เพื่อให้ที่นี่ นครสวรรค์ เป็นสวรรค์อันจะจรัสเรืองอยู่กลางใจตลอดไป
ขอเสียงปรบมือดังๆและเสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โห
สำหรับนะคะท่านผู้อำนวยการค่ะดรสุภาเพ็ญนะคะปานะวัฒนพิสุทธิ์นะคะรองผู้อำนวยการอาจารย์ ปริทัศน์นะคะวันจันทร์รวมไปถึงอาจารย์นฤมลพานุเตชะนะคะรวมไปถึงทีมงานนักศึกษาที่นะคะร่วมกันฝึกซ้อมนะคะรวมถึงควบคุมการสอนให้กับน้องๆนักแสดงทั้ง สี่สิบ ชีวิตในครั้งนี้ด้วยต้องขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ท่านผอและท่านรองผอขึ้นถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงนะคะเรียนเชิญค่ะอะไรพยาบาลจะต้องมีแต่สาวๆสวยๆหนุ่มหล่อเขาก็มีใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า นี่นะครับ มีทั้งพยาบาลสาวสวยแล้วก็บุรุษพยาบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วว่าอยากจะมีบุรุษพยาบาลหน้าตาดีไปดูแลหัวใจจังเลย โอ้โห รับสมัครนะคะรับสมัคร นี่เลยสวยงามมากๆนะคะนะคะผสมผสานเป็นการแสดงศิลปะหน้าตลีลาผสมผสานร่วมสมัยนั่นเองนะคะ
มีหลากหลายวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าไทยนะครับ
เอาล่ะ เอาล่ะขอบคุณนักแสดงแล้วก็ท่านผอท่านรองผอรวมไปถึงนะคะอาจารย์ทุกท่านและปรบมือเสียงดังให้กับชุดการแสดงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอากรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วย
โอ้โห นี่เป็นแค่เริ่มต้นของการแสดงของค่ำคืนนี้เท่านั้น